สวัสดีเสาร์วันจันทร์ค่ะพี่น้อง มื้อนี้นะคะ อากาศตอนเช้าก็ค่อนข้างที่สิดีเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งค่ะ สายๆมาสิฮ้อนตับแตกบ่นะคะ พวกนี้คือบักเขือเทศ บักเขือเทศนะคะ เพิ่นกำลังเป็นดอกให้สาวนุ้ย เดี๋ยวจักหน่อย เพิ่นก็สิเป็นหน่วย เฮาก็สิได้เก็บบักเขือเทศขายแล้วเด้อค่ะพี่น้อง มันสร้างบ่มาตอนที่มันบักเขือเทศมันกิโลละ200 300เนาะค่ะพี่น้องเนาะ แต่ก็บ่เป็นหยังค่ะ ขึ้นฉ่ายก็เริ่มใหญ่แล้วเด้อค่ะพี่น้อง มึงค่ะ ขึ้นฉ่ายนี่ต้องกิน ต้องเอาไปใส่ยำเนาะ ถ้าบ่ใส่ยำก็ใส่พวกต้มก๋วยจั๊บ ต้มก๋วยเตี๋ยว ต้มเส้นพวกนั้นค่ะ แต่ว่ามันหอมดีเด้อค่ะ นี่แหละมา ไปหาของมาใส่เถอะลูก เอาไปให้กูไก่เด้อ ไปเอาของมาใส่ก่อน เสียมรถ เสียมรถ เอามาให้ไก่ค่ะพี่น้อง มายืนแนมกันสลอนเลยนะจ๊ะ เอานะจ๊ะ ใครอยากกินก็มากินเลยนะจ๊ะ โอ้โห พ่อใหญ่ พ่อใหญ่เอาผักให้ไก่นะคะ เอาให้อีกลูก โอ้โห พ่อใหญ่เก่งมากเลยนะคะ พ่อใหญ่เลี้ยงไก่นะคะ จะได้ไข่กุ๊กกุ๊กนะคะ ใช่ไหมลูก โอเจ เอาแค่นี้โอเจ มันสิอิ่มติ เอาให้มันอีก แต่โตก็ยังกินหลาย เอาให้มันอีก ให้มันให้เบิดน่ะ กุ๊กกำลังกินผัก น้องจ๊าดบอก เพิ่นกำลังไข่ก็มีเด้อค่ะพี่น้อง เลี้ยงไว้ทั้งเบิดเก้าโตเด้อค่ะ ได้วันละ9ฟองนะคะ ประมาณ3-4 มื้อค่ะ ก็ได้แผงหนึ่งละค่ะ มาเสร็จแล้วก็ถังมาครับ โอ้โห นนตาทองมาหาแล้วลูก
จบจบ
ไม่ใช่จบ ไปบอกตามาดูไป พีชมอส <coughs> โอ้ย พีชมอสเด้อค่ะพี่น้อง แล้วสิย้ายต้นกล้ามะเขือเครือ มะเขือเทศที่มันเป็นเครือๆนั่นนะค่ะ มาใส่หม่องนี้ พวกนี้เป็นบักเขือทั้งเบิดเด้อ ทั้งเบิดเด้อค่ะพี่น้อง นี่ ส่วนต้นใหญ่ๆนี่สิเป็นบักพริกเด้อค่ะ เป็นพริก พริกหยวกนะค่ะ เฮาสิมาอนุบาลไว้ ให้เขาแข็งแรงก่อนนะคะ เฮาจั่งสิเอาไปลงดินนะคะ จะอนุบาลไว้ก่อน เมล็ดพันธุ์พวกนี้เฮาสิได้มาจากหน่วยมันเด้อค่ะ เราไปซื้อมากินแบบนี้นะค่ะ มีหน่วยสุกเฮาก็เอาหน่วยสุกมันมาหว่าน เห็นบ่น้อ ปกติเป็นคนใจฮ้อนเด้อพี่น้องเอ้ย ของจั่งซี้นี่ สาวนุ้ยเฮ็ดได้บ่ค่อยเรียบร้อยคือยายสุเพียรเด้อค่ะ แต่ก็เฮ็ดได้อยู่ แต่บ่เรียบร้อยคือยาย กำลัง การปลูกต้นไม้นี่ก็ มันก็เป็นการฝึกสาวนุ้ยไปในตัวเด้อค่ะ ให้เป็นคนใจเย็น ต่อไปนะคะ แม่หนุ่ยสิเพาะ เบบี้แครอทนะคะ จะเพาะเบบี้แครอท เพาะใส่ กระแตะอันนี้ก่อนนะคะ ให้เขาเกิดขึ้นมาก่อนแล้วจั่งสิถ่ายใส่ ถาดปลูกนะคะ ใส่พีทมอสลงไป ต่อไปก็คือเบบี้แครอทนะคะ โอ้ย ยังเป็นคนใจฮ้อน น้องจัดเปอร์ไปตัดผมนะคะพี่น้อง ไปโกนผมออก เพราะว่า ผมมันยาวแล้วมันสีนะคะพี่น้อง วางเลย ดอกกระเจียวค่ะพี่น้อง ออกแล้ว โอ้ย แต่บานบ่ทัน บ่ได้เอาเสียม บ่ได้เอาหยังมา พอย่าง จกเอาแมงมันนี่แหละ ขออนุญาตเด้อค่ะ ขออภัย เว้าบ่ม่วน นี่ โอ้ย อีกก่อน กระเจียวออกดอกแล้ว นี่ เอาอีก ไปแช่น้ำไว้ให้ขี้ดินมันออกเด้อค่ะพี่น้อง โอ้ย โอ้ย เนาะ ทางนั้น เอา พี่น้อง ได้กินพี่น้อง มาบ่ทันบ้าน อากาศฮ้อนแฮงค่ะพี่น้องมื้อนี้ พ่อใหญ่จัดเปิดแล้วเลยกินน้ำแข็งนะคะนี่ นี่ค่ะ อร่อยไหม อื้อหือ ขี้คำหน่อยๆ นะครับ แซ่บมากไหม นี่คือทรงผมใหม่ของพ่อใหญ่เราเด้อค่ะ นี่คือร่องรอยของความดื้อเด้อค่ะนี่ หัวแตกเลยค่ะพี่น้อง โอ้โห มอมแมมมากเลยครับ ลูกพี่ ทำไมไม่ใช้ช้อนล่ะลูก เปลี่ยนจากใส่ช้อนมาใส่มือละค่ะพี่น้อง จะเป็นลูกอีสานอีหลีเนาะสูนี่ อะไรนะครับ หมดหรือยัง โอ้ย จะแม่นมันดื้อมันซนเด้อค่ะพี่น้อง เบิ่งติล่ะน่ะ ปีนขึ้นไปทางกองอีก นี่จบจบมันมา แล้วทำไมเอาแขนเสื้อออกล่ะลูก หันหน้ามาหาแม่นุ้ยสิ โอ้ เขาสิมึงพุ่นละค่ะ เขาไปปีนขึ้นนะคะ เกิดสิมึงพุ่นค่ะ รถไถ รถไถจอดอยู่ฝั่งพุ่นค่ะพี่น้อง พุ่นค่ะ สิมีรถไถจอดอยู่ฝั่งพุ่นคันหนึ่งเด้อค่ะ อาจารย์เปิดเพิ่นก็หาวิธีทางที่สิไปแนมรถไถให้เห็นนะคะ โอ้ สลาดเนาะ อีคิวสร้างหน่อยติเนี่ย เห็นบ่เยอะ จริงๆ แต่มันดื้อเว้ย เออ ดื้ออีหลี ดื้อ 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 สำหรับคลิปนี้ก็สิจบไปส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้อง แล้วก็สิต้องดูแลพ่อใหญ่จัดเปิดล่ะค่ะ จะแม่นลาวดื้อ คลิปนี้อาจสิบ่ได้เห็นสาวนุ้ยเฮ็ดอาหารนะคะ เดี๋ยวเอาไว้ต่อคลิปใหม่นะคะเนาะ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณและก็สวัสดีที่ยังมีความเมตตาและก็เอ็นดูน้องจัดเปิดนะคะ ขอบคุณ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับเด้อลูก หันหน้ามา โอ้ย จะแม่นยกอิฐก่อนใหญ่เด้ เอาใหม่ สวัสดีครับ โอ้ เอาใหม่ติลูก เอาใหม่ติลูก สวัสดีครับ เออ อ่ะ อีก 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 สวัสดีครับ โอ้ย